แฟมิลี่ ไอศกรีม สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนทำไอติมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเกล็ดหิมะ ด้วยผงผสม SCP กันนะคะ ผงผสม SCP คือผงปรุงรสนะคะ ควบคู่กับผงที่ทำให้ไอติมละลายช้าแล้วก็ไม่แยกชั้นนะคะ ผงตัวนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะคะ แล้วก็จะเป็นรสชาติเฉพาะของที่ร้านนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีการทำแบบปั่นกับน้ำแข็งนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ น้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงนะคะ หรือจะใช้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีสีแดงสดนะคะ เราจะใช้ของวินเนอร์นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็ผงผสมนะคะ SCP 1 ชุดนะคะ ใน 1 ชุดจะมี 2 ซองนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะตวงน้ำเปล่านะคะจำนวน 1.5 ลิตรนะคะ ใส่หม้อนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะจำนวน 2 กิโลนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปต้มนะคะ ต้มให้น้ำตาลละลายนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ หลังจากที่น้ำตาลของเราละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะจำนวน 1 ถุง 1 กิโลนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ จนกว่าเขาจะเย็นนะคะ หลังจากที่สตรอเบอรี่ของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำไปตักใส่โถปั่นนะคะ เพื่อที่จะนำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ หลังจากที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะเทกลับลงไปไว้ในหม้อเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงนะคะจำนวน 100 ml นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นกลิ่นนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ สามารถใช้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ แล้วเราก็จะเติมสีนะคะ สีแดงสดนะคะจำนวน 6 ฝานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาละลายผง SCP นะคะ ด้วยการปั่นนะคะ ด้วยการใช้น้ำเปล่านะคะจำนวน 1.5 ลิตรนะคะ ใส่ในโถปั่นนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผง SCP นะคะจำนวน 1 ชุดนะคะ ก็คือทั้ง 2 ซองนะคะ ใส่ลงไปทั้ง 2 ซองเลยนะคะ แล้วเราก็ปั่นนะคะ ปั่นให้ผงของเราละลายทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้เป็นเนื้อเหนียวๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาเทรวมกับน้ำสตรอเบอรี่ที่เราพักไว้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ตวงน้ำแข็งนะคะจำนวน 6 กิโลนะคะ ใส่หม้อแยกไว้นะคะ จะใช้เป็นน้ำแข็งบดหรือว่าเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กก็ได้นะคะ แล้วเราก็นำส่วนผสมของเรานะคะ มาเทรวมกันทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปั่นนะคะ เวลาปั่นเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่สักครึ่งโถปั่นนะคะ เพราะว่าจะได้ปั่นได้ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการปั่นนะคะ เราต้องปั่นให้เร็วนิดนึงนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำแข็งของเราละลายได้ง่ายนะคะ เวลาเราปั่นนะคะ เราก็ปั่นจนเนื้อไอติมของเรานะคะ เนียนละเอียดนะคะ ให้ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเทใส่กระปุกนะคะ หรือว่าจะเทใส่ถุงพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะขายหน้าร้านแบบไหนนะคะ เวลาเราปั่นนะคะ เราต้องปั่นไปก่อนนะคะ สักครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่า 5 กิโลนะคะ แล้วเราก็นำไอติมของเรานะคะ เข้าไปเก็บในตู้แช่ก่อนนะคะ ถ้าเราจะรอให้ปั่นเสร็จทีเดียวนะคะ 10 กิโลนะคะ อาจจะทำให้ไอติมของเราแยกชั้นได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งเก็บนะคะ ก่อนที่เราจะนำไอติมเข้าไปเก็บนะคะ ไม่ว่าใส่กระปุกนะคะ หรือว่าเป็นใส่ถุงนะคะ เราต้องคนก่อนรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไอติมของเรานะคะ ไม่แยกชั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้แช่นะคะ สัก 1-2 คืนนะคะ เราก็สามารถนำออกมาตักขายได้แล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจ YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ แฟมิลี่ ไอศกรีม ขอบคุณค่ะ